ก็เป็นอันสิ้นสุดการรอคอยกันสักทีนะฮะสำหรับเพลงแรกของวง Heartsteel อย่าง Paranoia ตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมได้ข่าวลือว่า Riot เนี่ยมันกำลังจะซุ่มทำวงบอยแบนด์อยู่ ผมนี่ก็ลุ้นให้ลูกพี่เซธของผมเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้น จนกระทั่งเขาประกาศสมาชิกวงออกมา แล้วเซธเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย แล้วคำถามต่อไปของผมเลยก็คือ มันจะออกมาเป็นยังไงวะ หลายๆคนรวมถึงผมเนี่ย ในทีแรกหวังให้ Heartsteel ออกมาในลุคที่ดู cool ดูเท่ขรึมดุดัน ฉากอาคาริแรปบนรถไฟแล้วมีเอฟเฟอรินยืนอยู่ข้างหลังเนี่ย มันยังติดตาผมมาจนถึงทุกวันนี้เลย แม่งโคตรเท่ แต่พอภาพ splash art ของวง Heartsteel มันได้ออกมาประจักษ์แก่สายตาของผมเนี่ย ผมถึงกับต้องใจสลายเลยครับ สำหรับตัวอื่นเนี่ยผมโอเคนะ แต่ของเซธเนี่ย บอกตามตรงว่ายังกร่อย แต่ยังไงก็ตามผมเองก็อยากจะลองฟังเพลงของพวกเขาดูสักครั้งหนึ่งจนกระทั่งเพลงของพวกเขานั้นได้ออกมาและมันทำให้ผมถึงกับต้องเปลี่ยนความคิด
Two sides to a story, but
เรามาเริ่มกันที่สมาชิกคนแรกที่ผมคิดว่าเป็น skin ที่ดีที่สุดในวงเลย เคนให้เสียงร้องโดย Call Scooby ตำแหน่งแรป ประมาณ 24 วินาทีที่เขาออกมาโชว์เสียงแรปอันดุเดือด เป็นเสียงต่ำที่เท่ชิบหาย ต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่รู้จักนักร้องคนไหนในมิวสิกวิดีโอนี้เลยนะครับ มีแค่ออซซี่กับเบคฮยอน ที่พอได้ยินชื่อเสียงอยู่บ้าง แต่ก็ไม่เคยฟังเพลงของพวกเขาเลยนะครับสำหรับคอสกูบี้หลายคนบอกว่าเสียงมันไม่เข้ากับเคน อันเนี้ยผมแอบเห็นด้วยนิดหน่อยนะ แต่ถ้าเป็นลาร์ดอะไม่แน่ มีคนตั้งทฤษฎีว่าจริงๆแล้วคนที่แรปคือราร์ดเนื่องจากตอนต้นเราจะเห็นได้ว่าเขาโยนผ้าปิดตาออกไป และใน MV นั้นเราก็จะเห็นร่างเขาเปลี่ยนร่างเป็นราร์ดด้วย แล้วพอไปดู splash art ที่ตัวเคนในร่างหลักนั้นมันใส่ผ้าปิดตาอยู่ ก็ฟังดู make sense ดีอะแต่พอดีเคนร่างฟ้ามันก็ไม่ได้ใส่ผ้าปิดตาอยู่เหมือนกันว่ะ เพราะงั้นผมว่าไม่น่าใช่ แต่ว่าเสียงและท่อนร้องของเคนคือช่วงที่ผมชอบที่สุดในเพลงนี้เลยนะครับทำเอาซะอยากเติมมาเล่นเลย พลังเสียงอันดุดัน บวกท่า handstand ไม่รู้ทำไมแต่ผมโคตรชอบท่านี้เลย ส่วนเรื่องชุดเนี่ย อย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับ ว่านี่คือ skin ที่ผมชอบที่สุดในวง ชุดก็โคตรเท่เลย 10เต็ม10 แล้วลาดใน skin เนี่ยเป็นร่างที่ผมชอบที่สุดแล้วในบรรดา skin ทั้งหมดของเคน ส่วนร่างฟ้าเนี่ยย้อมผมสีเขียวเปิดอก สั้นๆสำหรับเสียงร้องและตัว skin นี้เลยครับ โคตรสวย
On the go, I'm moving silent. Pull up bullet, I got trouble right behind me. Bite the bullet,
หลังจากที่ฟังเสียงดิบๆของ Call Scooby มาแล้วเนี่ย เราก็มาตัดรสด้วยเสียงร้องสุดติดหูของเบคฮยอน เสียงร้องเนี่ยดีไม่มีอะไรติอยู่แล้วครับ ฟังแล้วต้องวนกลับมาฟังอีกรอบ ถึงไม่ฟังมันก็วนอยู่ในหัวอยู่ดี เสียงบวกกับความกวนของแอสเรียลแล้ว มีเสน่ห์มากเลยครับ splash art ของแอสเรียลนี่รอดแน่นอนครับไม่ต้องสงสัยเลย ส่วนตัวผมชอบยิ่งกว่าโยเนะอีก สำหรับตัว skin เนี่ย option ดูจะน้อยที่สุดในกลุ่ม แต่ใน MV เนี่ยกลับเฉิดฉายยิ่งกว่าใครๆเลย นี่สินะ เรียบหรูแต่ดูแพง
Need my silence, my privacy, so I can heal. And even rock stars got feelings that they feel in reality. Just
เคซันเต้ตำแหน่งนักร้องนำไอเสียงอะเพราะแน่นอนครับ ใช้บิวได้โคตรดีก่อนท่อนฮุกจะขึ้นเนี่ยยังสุดติดอยู่อย่างเดียวเองไอตัวเนี้ยเสียงมึงไม่เข้าจริงๆว่ะมึงลองฟังเสียงในเกมนะ
Confidence that a shirt, maybe?
แล้วดูมันร้องดิ โอ้โหแต่ไม่เป็นไรครับ เพลงเพราะก็พอ มั้ง splash art และ skin ของเคซันเต้เนี่ยผมไม่มีอะไรจะพูดเป็นพิเศษนะครับ ไม่ได้ชอบแล้วก็ไม่ได้ไม่ชอบ เฉยๆครับ ออฟเฟริออส ตำแหน่งนักแต่งเพลง เนื่องจากมันไม่ร้องนะครับผมเลยไม่มีอะไรจะพูดถึงมันมาก จุดเด่นของ splash art อยู่ที่อลูนโอ้โหโคตรสวยเลย splash art ของอเฟริออสเป็นอันที่สวยที่สุดแล้วนะครับสำหรับผมเอฟเฟกต์ skill ในเกมเนี่ยสวยมากเลยครับ โดยเฉพาะ ulti โยเนะตำแหน่งโปรดิวเซอร์ผมไม่มั่นใจนะว่าเป็นคนทำทำนองเพลงหรือเปล่า splash art สวยดีครับเอฟเฟกต์ skill นี่ก็สวยเลยครับ แล้วมึงก็มี skin เพสติงด้วย สมเป็นโปรดิวเซอร์ทุนหนาจริงๆ
They talk about me, I forget to listen. At least I get the recognition.
เซตตำแหน่งผู้นำแรปเปอร์ แล้วก็มาถึงมึงจนได้สำหรับตัวหลักต้องเก็บไว้ท้ายที่สุดแน่นอนครับฮีโร่หรือแชมเปี้ยนจากเกมอะไรเลยครับ ที่คุณคิดว่าร่างหลักของมันเนี่ยสวยที่สุด สำหรับผมเนี่ยมันคือเซตร่างหลักของมันเนี่ยสวยขนาดไหนเลยถ้าสำหรับผมเนี่ยมันสวยขนาดที่ว่าไม่จำเป็นจะต้องมี skin เลยก็ได้ มันทำให้ผมไม่ได้คาดหวังอะไรกับ skin ของเขามาก เพราะไงผมก็เล่นแต่ร่างหลักอยู่แล้วมันสวยจริงๆนะจนมีข่าวว่าเซตจะถูกนำไปทำเป็นวงบอยแบนด์ผมเองก็เลยเริ่มสนใจ สำหรับออซซี่ที่มาให้เสียงร้องเป็นเซตเนี่ยผมว่าเข้านะครับโคตรเข้าเลย ชอบมากเสียงพี่แกเก่าๆกวนๆสมเป็นเซตดี ผมชอบมาก ต่อไปไปดู skin ของเซตกัน ส่วนที่ผมเรียกได้ว่าประทับใจที่สุดแล้วก็คือหมวกของมันนี่แหละครับ ผมคิดไม่ถึงจริงๆนะครับว่า Riot จะทำหมวกเจ๋งๆแบบนี้ออกมาให้เซตใส่ได้พอผมได้พิจารณาตัว skin ดีๆเนี่ย ผมก็เพิ่งฉุดคิดขึ้นได้ว่า ผมอยากจะให้เซตออกมาในรูปแบบที่มันนิ่งๆขรึมๆจริงๆเหรอ ไม่ใช่อ่ะ แบบนี้แหละลงตัวแล้ว หมวกกวนๆสนับมือคมๆสำหรับเอฟเฟกต์ skill ของเซตเนี่ยถ้า warp รอดเลย สวย ผมไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า แต่ว่าเสียงต่อยตอนกด skill หนึ่งของ skin เนี้ยยิ่งแน่นนะ สีของ skin ดูมีความฉูดฉาดดี ตอน ultimate แล้วทุ่มลง มีสัญลักษณ์ไอคอนของเซตด้วยตะมุตะเมีย แถม skin นี้มีท่าต่อยแบบพิเศษด้วยนะครับ โอ้โหโคตรเจ๋งเลย ไม่รู้ลง Wild Rift จะมีหรือเปล่า อยากให้มีสุดๆเลยนะ ก่อนที่จะได้ดู skill เนี่ย ผมมีอะไรให้ดูก่อนครับ 9 เต็ม 10ครับหาก splash art มึงอะโดยรวมแล้ววง Heartsteel ส่วนตัวผมชอบยิ่งกว่า KDA อีก ทั้งแอนิเมชันอันนี้ไม่ต้องสงสัยครับ Riot มันค่ายเพลงค่ายหนังอยู่ มันจะมีบางคนที่บอกว่า เฮ้ย Riot มึงไม่เข้าใจบอยแบนด์เลยวะ แต่ว่าส่วนตัวผม ว่าเขาเข้าใจถูกแล้วนะ แค่ไม่ได้ออกมาในรูปแบบที่คุณชอบเฉยๆ วงบอยแบนด์เนี่ย คนไทยส่วนใหญ่ครับ จะติดภาพจำของเคปซึ่งตอนแรกจริงๆผมก็คิดแบบนั้นนะ จนผมได้ไป search วิกิดูบอยแบนด์ครับมันคือวงดนตรีป๊อปฮิปฮอปกลุ่มนักร้องชายล้วน 3 คนขึ้นไป และมีการแต่งกายที่นำกระแสแฟชั่น พวกคุณสามารถไปหาอ่านเพิ่มเติมเองได้นะครับในวิกิพีเดีย และหลังจากนี้ผมจะไปถามความรู้สึกของเพื่อนผมนะครับ หลังจากที่ได้ฟัง MV นี้สักหน่อยนะครับ เดี๋ยวคลิปไม่ยาว ครับก็มาเริ่มกันที่คนแรกกันเลยครับ เชิญนั่งครับ เชิญนั่งครับ เชิญนั่งครับ
ไม่รู้สิ ความวุ่นวายมั้ง แต่บางทีก็มากไปนะ บางที มันก็ดูเหมือน จะมีความหมายอะไรก็ไม่มี แอนเรียวกอดหมามั้ง
ทำไมอะ
มันตลก คงจะดีแล้วละมั้ง
โอเคสันติอะ
มองข้ามมันไป ไม่มีทาง
คนต่อไปเนี่ยไมค์มันไม่ดีนะครับ ผมเลยต้องมาอ่านข้อความมันเอานะครับ ผมถามเขาว่าชอบอะไรใน MV นี้ที่สุด เขาบอกว่าเป็นแอนิเมชันกับเพลงคำถามต่อไปนะครับ ชอบท่อนไหนของ MV นี้ที่สุด เขาบอกว่าชอบท่อนแรกครับ ตัวละครดูเข้ากับลุคดี คิดว่าเสียงร้องของแชมเปี้ยนที่เลือกมาเนี่ยมันเข้ากันไหม เขาบอกว่า ใช้ได้ครับ ชอบมากกว่า KDA ไหม เขาก็ตอบว่ายกให้ KDA มากกว่า
กูว่านะ MV นี้เนี่ย skin มันสวยมากเว้ยหลังจากที่ภาพโปรโมทตัวแรกมันแบบว่ามันดูไม่ค่อยผ่านสักเท่าไหร่แต่พอออกมาใน
ฮะ กูไม่ได้ถามแบบนั้น เออโอเค
MV ปุ๊บ แม่งเท่มากแล้วก็ตัวที่กูชอบที่สุดกูคิดว่ามันคือแอสเรียลเว้ย เพราะแม่งเท่ชิบหาย
เออชอบ MV นี้
เดี๋ยว
MV นี้ตอนแอดเรียวยิง ulti เท่มากเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงมึงช่วยพูดให้มันเร็วกว่านี้ได้ไหมวะ
ชอบท่อนไหนก็ ของแบ็คคยอนเนอะเพราะมากเลยครับท่อนฮุกแชมเปี้ยนนี่เข้ากับเสียงไหมเข้านะเข้ามากเลยอะ ATK เฮียแล้วเนี่ยไม่เคยฟังทำไง
ฮะ ฮะ โอ้ผมแล้วไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆว่าพวกคุณเนี่ยมากันจากไหน แบบว่าครั้งล่าสุดที่ผมเปิดดูช่องเนี่ยแค่ 45 sub เองอะตอนนี้มัน 229 sub แล้วแม่เจ้า ถ้าพวกคุณสงสัยว่าคุณภาพบางคลิปเนี่ยทำไมมันแปลกๆ เพราะผมไปเอาบางคลิปในสมัยก่อนมาลงครับ มีแค่ 4 คลิปเองที่ทำใหม่จริงๆ ว่าแต่ผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าแฟนๆกันสื่อในไทยเนี่ยเยอะขนาดนี้เลย ผมก็กะจะทำเรื่องของพวกแวมไพร์ต่อนะครับ ใครที่มีข้อมูลอะไรก็เสริมไว้ใต้คลิปได้ เพราะบทของพวกเขาเนี่ยหลังจากโอซาก้าเนี่ยเหมือนจะจางซะเหลือเกิน พอดีช่วงนี้ผมไม่ว่างครับเลยหายไป 3 อาทิตย์เต็มเลย แต่หลังจากนี้นะผมจะพยายามลงให้บ่อยขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย